สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer สามหกเก้า ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดาวมฤตยูนะครับโคจรย้ายราศีแล้วจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนราศีตุลและลัคนาตุลนะครับสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ดีมาที่ Believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครูสามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องรวมถึงด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปแอดไลน์ดีมาทำค่าครูได้ครับ เรามาดูกันเลยนะครับคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดาวมฤตยูโคจรย้ายราศีรอบแรกซึ่งเขาจะถอยหลังกลับมาอยู่นะ เข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่เจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้ากินระยะเวลาประมาณสี่เดือนจากนี้ไปส่งผลกระทบอย่างไรกับคนราศีตุลและลัคนาตุลนะครับสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบ ไม่ใช่ราศีเมษนะผมลืมลบเนาะจุดกำเนิดของเราอยู่ด้านล่างสุดนะครับสีแดงจุดนี้คือตนุนั่นเอง ทีนี้ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจของดาวมฤตยูกันก่อนนะครับ ดาวมฤตยูเนี่ย คือ อย่างนี้นะครับ ผมอยากให้คุณใส่ใจแล้วก็ฟัง ให้มากๆทำความเข้าใจให้มากๆเพราะเนื่องจากว่ามันเป็นดาวอาเพศนะครับอาเพศตัวนี้อยู่ไม่ธรรมดาเจ็ดปีทีเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยให้ความสำคัญกับมันมากๆอย่าไปฟังคำพยากรณ์ที่มันง่ายเพราะ มันแก้ไม่ได้นะเจ็ดปี ยากยาวนานบอกเลยว่า ผมต้องพยากรณ์อีกเป็นพันคลิปมาครับกว่าจะครบเจ็ดปีดังนั้นเนี่ยหลายพันด้วยดังนั้นเนี่ย นานมากอืมดังนั้นเนี่ยหมายความว่าคือรายเดือนนะครับเป็นพันคลิปดังนั้นเนี่ยมันก็เลยว่าอืม มันอยู่นานมากดังนั้นเนี่ยอาเพศไม่ได้ธรรมดาซึ่งตัวคุณเนี่ยจะเข้าเรือนมรณะด้วยเห็นไหมครับ ดาวมฤตยูในเรือนมรณะเนี่ยอืมก็ต้องระมัดระวังตรงจุดนี้จั่วไว้เลยนะครับฟังดีๆแล้วก็ทำความเข้าใจกับมันดีๆเพราะเนื่องจากวิชาโหราศาสตร์ไทยมันเป็นจุดอ่อนดาวมฤตยูเนี่ย เพราะมันมีข้อมูลน้อยมากที่คนจะมาเล่าให้ฟังเพราะเขาพยากรณ์สักแต่พยากรณ์ครับคุณก็จะรู้แค่ว่าดีหรือร้ายแต่คำว่าดีหรือร้ายมันไม่มีครับบอกเลยว่ามฤตยูไม่มีเจ้าเรือนดังนั้นเนี่ยมันจะดีหรือจะร้ายอยู่ที่ดาวจรเท่านั้นนะครับ จำไว้ดังนั้นเนี่ยอย่าฟังคำพยากรณ์ที่มันง่ายเพราะคำว่าง่ายไม่มีดีหรอกเพราะว่าเนื่องจากว่าเราไม่เข้าใจมันแล้วเราจะดีได้อย่างไรเราจะ แล้วร้ายจะแก้ยังไงเพราะเราไม่รู้ข้อมูลถูกไหม ยุคนี้เป็นยุคแห่งการเรียนรู้ครับอินเทอร์เน็ตมามันต้องมีความรู้มันหาความรู้ได้เสมอดังนั้นเนี่ยมันไม่ต้องรอในห้องสมุดแล้วนะครับรอตีพิมพ์รออะไรอย่างเงี้ยหาก็ไม่เจอนะครับดังนั้นเนี่ย แต่ตัวผมโชคดีตรงที่ว่าคนลัคนาตุล อ่าบอกเลยนะคนลัคนาตุลก็ขอขอบคุณมากที่คุณมาดูดวงส่วนตัวแล้วแบบทำให้ผมได้ข้อมูลเยอะมาก อ่าคนที่ฟังฟรีๆก็ต้องขอบคุณเขาด้วยนะว่าเขาเป็นคนที่ทำให้เราได้ข้อมูลมาแล้วก็เอามาบอกเล่าบอกต่อกันแล้วตัวเขาเองก็ได้คำพยากรณ์ที่มากขึ้นเช่นเดียวกันเนาะเรามาทำความเข้าใจกับดาวมฤตยูกันก่อนนะครับดาวมฤตยูคืออะไรดาวมฤตยูความหมายของมันมฤตะ มฤตะจะตรงข้ามกับคำว่าอมตะอมตะอะแปลว่าไม่ อมตะแปลว่าไม่ตาย อมนุษย์คือไม่ใช่มนุษย์ใช่ไหมครับคำว่าอะแปลว่าไม่ ดังนั้นเนี่ย อมตะตรงข้ามกับคำว่า มฤตะ มฤตะจึงหมายความว่าความตาย มนุษย์เราประเทศไทยเนี่ยรู้จักดาวมฤตยูเนี่ยครั้งแรกก็มาพร้อมกับความตาย จึงตั้งชื่อว่ามฤตยู อ่า แต่มันไม่ได้ร้ายขนาดนั้นหรอกครับ เพราะดาวดาวครั้งแรกเนี่ยมันเป็นโรคอหิวาตกโรค คนตายเป็นเบือเลยครับ ตอนนั้นน่ะ อืม เผาเขาเรียกว่าเผาผีเนาะ เผาผีแทบไม่ทันนะ เพราะสมัยก่อนมันมันมันยังเป็นแบบ ไม่มีวัฒนธรรมที่มากอะครับ คือพูดง่ายว่ามันเป็น สมัยแบบอยู่กับธรรมชาติ เวลาเขาเผาก็จะเผากลางแจ้ง แล้วก็เผาแบบ อืม แล้วคนกองอ่ะมันเนินทึกเลยครับ เผาแทบไม่ทันนะเขาบอกมันคล้ายๆโควิดเลย นั่นแหละมาพร้อมกันเลยครับ แต่ว่ามันอยู่คนละตำแหน่ง อืม ทีนี้ เรามาดูว่า เอ่อเรามาทำความเข้าใจกับดาวมฤตยูกันก่อนว่าเขาให้ผลอย่างไร เขาสถิติ ในโหราศาสตร์ไทยเนี่ยบอกว่ายังไงบ้าง ตอนแรกย้อนกลับไปก่อนว่า วิชาโหราศาสตร์ไทยเนี่ยรู้จักดาวมฤตยูน้อยเพราะอะไร เรารู้จักระบบสุริยะจักรวาลแล้วใช่ไหมครับ คือดาวอาทิตย์เป็นจุดศูนย์กลาง จะมีดาวพุธอยู่ใกล้ที่สุด รองมาก็คือศุกร์ โลก อังคาร พฤหัส เสาร์ วงเล็บ ต่อไปคือยูเรนัส หรือมฤตยู ดาวมฤตยูเนี่ยตามจริงไม่ได้ชื่อดาวมฤตยู แต่เป็นดาวที่ประเทศไทยตั้งชื่อให้ว่ามฤตยู แต่ตามจริงเขาชื่อยูเรนัสนะครับ อืม ซึ่งจะหมายถึงยูเรนัส เนปจูน และพลูโต โหราศาสตร์ตะวันตกเขารู้จักนะครับ แต่โหราศาสตร์ไทยไม่รู้จักมาก่อน เพราะเนื่องจากว่าการมองด้วยตาเปล่าสถิติย้อนไปพันปีครับ ที่มีวิชานี้มาเนี่ย เขาเก็บสถิติแค่ เจ็ดดวง คือตั้งแต่อาทิตย์ถึงเสาร์ ก็คือวันทั้งเจ็ดนี่แหละ รวมถึงราหูกับเกตใช่ไหมครับ แค่นั้น ใครโบราณจะรู้เลยว่าจะมีแค่เจ็ดดวง จะไม่มีดาวมฤตยูนะครับ อืม พอมีมฤตยูดวงที่แปดเนี่ย แต่มันมีราหูกับเกตเป็นสิบดวง ก็กลายเป็นว่า อ่า มันก็สมบูรณ์ขึ้น ซึ่งมาโผล่ครั้งแรกในประเทศไทยเนี่ย ซึ่งมีอยู่ในดวงเมืองไทยด้วยนะครับ ตั้งเสาหลักเลยนะครับ คือสมัย รัตนโกสินทร์ตอนต้น ก็คือพูดง่ายว่าหลัง เสียกรุงศรีอยุธยาครับ อืม ก็จะมีดวงมฤตยูเนี่ยปรากฏอยู่ที่ราศีเมถุนนะครับ ซึ่งอยู่ในดวงมหากาลนะ ใครที่รู้จักดวงมหากาลก็ไปศึกษาเพิ่มเติมได้อยู่ในรัตนโกสินทร์สิบยุคนะครับ ซึ่งมีดาวจันทร์เป็นเกษตรอยู่ในราศีกรกฎ มีดาวมฤตยูในราศีเมถุน มีดาวอังคารอยู่ในราศีพฤษภ มีดาวอาทิตย์เป็นมหาอุดเพราะได้องศาด้วยนะครับ อยู่ในราศีเมษ ได้สามดวงอยู่ในราศีวินาศ ราศีมีน ก็คือดาวราหู ดาวพุธ และดาวศุกร์ โอ้ ลายลายทั้งนั้น แล้วก็มีดาว พฤหัสกับเสาร์อยู่ในราศีธนู ซึ่งเป็นดาวคู่พระคู่โจร นะครับ ดาวคู่พระคู่โจรเนี่ยหมายถึงการขัดแย้งกันรุนแรงครั้งใหญ่ใน ใน ชีวิตอะครับอืมมันหมายความว่าใครมีดาวที่เกิดมาช่วงนั้นก็จะเจออาเพศอาเพศครั้งใหญ่ในชีวิตครับอย่างน้อยหนึ่งครั้งที่จะต้องเจอนะใครที่มีดาวพฤหัสบดีกับดาวเสาร์อยู่ในราศีใดก็ตามกลุ่มกันเล็งกันเนี่ยนะครับต้องระวังให้มากทีนี้ เมื่อตอนนั้นน่ะมีดาวมฤตยูในราศีเมถุนภพสหัชชะเพราะมีลัคนาดวงเมืองดวงโลกอยู่ที่ราศีเมษ สหัชชะแปลว่าเพื่อน แต่พอไปประเทศแปลว่าเพื่อนบ้านก็คือเราก็ไปไฟไปตีกันกับพม่าสุดท้ายเราก็เสียกรุงศรีอยุธยาเพราะเนื่องจากดาวพฤหัสบดีกับดาวเสาร์เนี่ยเป็นคู่พระคู่โจรแปลว่าแตกแยกกันภายในนะครับก็หมายความว่ามันก็เลยเสียกรุงเพราะลัคนาอยู่ที่ราศีพฤษภ ตอนที่กรุงศรีอยุธยาเพราะเนื่องจากว่าเป็นดาวแห่งการค้าดาวแห่งการแบบร่ำรวยคือเน้นความร่ำรวยและมั่นคงมั่งคั่งดูในบุพเพสันนิวาสได้นะครับใครที่อยากรู้สมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นยังไงนะครับมีการค้าขายกับจีนนะครับแผ่นดินใหญ่เนี่ยก็รวยอยุธยารวยนะครับทองเยอะมากจึงเป็นการเฝ้าสมบัติเนี่ยอืมก็จะต่อยอดไปในเรื่องของพิศวาสด้วยที่นุ่นวรนุชเล่นเนาะประมาณนี้ครับ เราจะเห็นเลยว่าอ่อนแอมากเพราะเนื่องจากว่าการทหารเนี่ยไม่ได้หยิบหยิบปืนปืนผาหน้าไม้เนี่ยไม่มีไม่รู้จักหยิบไม่เป็น ใช้ไม่เป็นส่วนมากมีทหารแต่น้อยดังนั้นเนี่ยจึงกลายเป็นว่าเสียกรุงง่ายเพราะมีการขัดแย้งในในในดินแดนด้วยแล้วก็ทหารอ่อนแอด้วยจึงเกิดตรงจุดนั้นครับก็เลยทำให้เสียกรุงมาง่ายๆนะครับก็เป็นเรื่องประวัติศาสตร์ก็จบไปเพราะดวงมันเป็นแบบนั้นเห็นไหมครับเราเรารู้ได้เลยว่าดวงเนี่ยมันเป็นแบบไหนมันก็จะเป็นแบบนั้นทีนี้ด้วยการที่ พอเป็นยุคมหากาลเนี่ยเราเสียกรุงมาแล้วปุ๊บเนี่ย เราตั้งดวงใหม่เลยหลังจากนั้นสามปีนะครับขึ้นดวงใหม่ก็หมายความว่าเป็นดวงมหากาลที่มันร้ายมากหลังจากเสียกรุงศรีเนี่ยไอ้เราทำความเข้าใจก่อนหลายคนจะบอกว่ามาพูดทำไมเรื่องประวัติศาสตร์เรื่องของอ่า คือเอาง่ายๆตัวผมเนี่ยเวลา คือหลายคนที่ฟังเนี่ยเขาเขาอยากรู้ข้อมูลด้วยเขาไม่ได้อยากรู้ง่ายๆเพราะคือ เอฟ ซี พูดง่าย เอฟ ซี เขาต้องการแบบนี้คนที่มาฟังใหม่ไอ้ผมเข้าใจในใครที่คอมเมนต์เนี่ยจะรู้เลยว่าหรือบางคนอาจจะว่าเออผมพูดเยอะเกินไปจนแบบก็ฟังมานานนะแต่พูดเยอะเกินไปจนแบบเบื่ออันนี้ก็เข้าใจแต่แต่ขอโทษด้วยทำให้ไม่ได้เพราะผมเป็นคนแบบนี้ผมเป็นคนชอบอธิบายใครที่ฟังได้ก็ฟังใครฟังไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับก็ตามนั้นแหละ เอาเป็นว่าแบบนี้แล้วกันเพราะว่าอันนี้ไม่ใช่รายเดือนนะไม่ได้อธิบายรายเดือนนะครับเป็นอธิบายเป็นคลิปเพิ่มเติมคุณควรจะรู้เข้าไว้นะครับเพราะเนื่องจากว่าดาวมฤตยูร้ายมากเป็นนี่มรณะ เห็นหรือยัง เข้าภพเสียนะไม่ใช่ภพดีคุณจะมา อืมสบายใจอยู่อย่างนั้นได้ยังไงนะครับ ผมเนี่ยเคยผ่านมาก่อนบอกเลยนะมฤตยูเนี่ยอยู่ในเดือนมรณะเนี่ยผมเคยเจอมาแล้วเจ็ดปีนะครับบอกเลย มันเป็นยังไงผมรู้ดี ทีนี้ อ่ ดาว ทีนี้ด้วยการที่ดาวมฤตยูในเรือนเพื่อนบ้านก็เกิดอาเพศเพื่อนบ้านใช่ไหมครับอย่างที่บอกไปต่อไปถอยหลังไปนิดขึ้นมาอีกนิดนึงดาวมฤตยูในราศีมีนเป็นครั้งแรกที่ผมเก็บสถิติดาวมฤตยูดาวมฤตยูในราศีมีนเนี่ยเป็นราศีทะเลถามว่าทำไมเป็นราศีทะเล สิบสองราศีเนี่ยราศีธาตุน้ำมีสามราศีคือกรกฎพิจิกมีนแต่ราศีมีนเป็นราศีน้ำทะเลราศีเดียว มันแม่นมาก ราศีกรกฎเป็นต้นธาตุน้ำ ราศีพิจิกกลางธาตุน้ำเสมือนหนึ่งปิงวังยมน่านอันนี้เปรียบเสมือนหนึ่งแม่น้ำเจ้าพระยาส่วนราศีมีนเป็นราศีปลายธาตุน้ำจึงหมายถึงทะเลก็คืออ่าวไทยแต่ถามว่ามันใช่เหรอ อย่างนี้ ราศีมีนเนี่ยเป็นราศีแตกแยกเป็นราศีวินาศหมายถึงการจุดจบหมายถึงการสิ้นสุดหมายถึงการ พัดพรากนะครับจึงหมายถึงว่า เป็นราศีแตกแยกแต่ราศี มีนเจ้าเรือนคือพฤหัสแปลว่ารวบรวมเพราะมาจากราศีธนูราศีธนูแปลว่าราศีรวบรวมก็ไม่แปลกที่พฤหัส กับเสาร์กุมกันอย่างเงี้ยต่อให้เกิดเหตุร้ายใดๆเกิดขึ้นในประเทศเราเนี่ยสุดท้ายมันก็จบด้วยสวยเพราะดาวพฤหัสบดีอำนาจของดาวพฤหัสบดีเป็นเกษตร หมายถึงการรวบรวมยังไงก็เป็นหนึ่ง เข้าใจไหมครับนี่คือออกแบบมาแล้วเออดวงดวงดวงประเทศไทยเราออกแบบมาแล้วครับขัดแย้งกันยังไงให้ตายกันเถอะสุดท้ายมันก็ต้องกลับมารวบรวมและมีเอก ข้างในโดดเด่นอยู่อย่างหนึ่งก็คือรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายกฎหมายอยู่เหนือทุกสิ่งรัฐธรรมนูญอยู่เหนือทุกสิ่งไม่มีใคร ไม่มีใครจะจะล้มล้างมันได้บอกเลยยังไงทุกอย่างต้องถูกพิพากษาตัดสินด้วยดาวพฤหัสบดีหมายถึงคุณธรรมจริยธรรมผิดเป็นผิดถูกเป็นถูกว่าตามนั้นประเทศไทยตำรวจถึงเก่ง ยังไงคนผิดก็ต้องถูกลงโทษยังไงก็ต้องจับกุมได้นะครับมันอาจจะช้าบ้างแต่สุดท้ายมันก็หาได้คือตำรวจไทยเก่งมากจะมีประเทศไหนที่แบบ เออตำรวจคือแบบไอ้ไม่ได้ยอตำรวจนะแต่เท่าที่เห็นมา คืออเมริกาเอยญี่ปุ่นเอยเนี่ยโอ้ คือตำรวจมีไว้เหมือนกับแค่แบบ นิดๆหน่อยๆอ่ะแต่พอทำเรื่องแบบที่มัน advance ขึ้นมาไม่สู้ไทยเลย คือไทยเนี่ยสุดยอดคดีสารพัดคดีครับ ถูกไหมเออประเทศไทยเนี่ยเป็นคดีมากเยอะมากเลยและเป็นคดีไม่แบบ บางทีคดีซ้อน สลับซับซ้อนนะครับซ่อนเงื่อน อืมประมาณนี้ ทีนี้ มันไม่ได้หมายถึงว่าตำรวจอย่างเดียวนะแต่มันหมายถึงกระบวนการยุติธรรมด้วยนะครับทีนี้ดาว พฤหัสเนี่ย หมายถึงการรวบรวมหมายถึงแม่น้ำรวมทุกสายเข้ามาหากันก็กลายเป็นว่ามันแตกแขนงออกไปสุดท้ายก็มารวบรวมได้อยู่ดีนะครับก็เป็นราศีมีนมาแล้วดาวมฤตยูคืออาเพศอาเพศอยู่ในเรือนน้ำทะเลก็หมายถึงสึนามิถูกไหมครับตามจริงสึนามิเนี่ยเป็นหมายถึง คลื่นท่าเรือ มันไม่ได้แปลว่ามันแบบรุนแรงนะครับแต่เราเข้าใจไปกันว่าแบบ กวาดล้างทุกสรรพสิ่งลงทะเลเออดูน่ากลัวเนาะแต่ตามจริงไม่ใช่ ศัพท์ของสึนามิเนี่ยที่แท้จริงอ่ะในทางญี่ปุ่นเขาบอกว่า มันเป็นแค่คลื่นท่าเรือหมายถึงว่ามันเกิดจากทะเลแล้วขึ้นสู่ฝั่งใช่ไหมครับอะไรประมาณนี้คุณสังเกตดูว่าตอนนั้นน่ะ ใครทันบ้าง ดาวมฤตยูในราศีมีนเกิดสึนามิเนี่ยมันเกิดเรื่องที่ บันดาอาเจ เกาะสุมาตราประเทศอินโดนีเซียซึ่งมีตอนนั้นแผ่นดินไหวผมจำได้แม่นเลย เจ็ดจุดสอง ริกเตอร์แล้วปรับลดลงมาเหลือ เจ็ดจุดศูนย์ ริกเตอร์ยังไงก็ตามก็เจ็ด เจ็ดนี่คือ ลาบเป็นหน้ากองครับพังพินาศปังพินาศหมดนะครับทีนี้ มันอยู่ในราราศีธาตุน้ำทะเลก็กลายเป็นว่าก็คือภัยมาจากทะเลก็เป๊ะเลย ถูกมากแบบตรงมากสำหรับโหราศาสตร์ไทยทีนี้พอมันเข้าราศีเมษเกิดอะไรขึ้นผมตั้งคำถามนะ เอ๊ะมันจะเกิดอะไรขึ้นอ๋อตอนนี้รู้แล้วโควิด สิบเก้า แล้วสิริกับดาวเสาร์มาเจอกันอีกแล้วอาเพศครั้งใหญ่ในเรือนนี้ แล้วจะมีการขัดแย้งก่อนที่จะเกิดเขาเรียกอะไร โควิด สิบเก้า ด้วยนะเพราะว่ามีการขัดแย้งชุมนุมกันท้องถนนเนี่ยอันนี้ผมไม่ได้พูดถึงนะแต่ว่าอธิบายให้ฟังว่ามันเกิดการขัดแย้งอีกแล้วอ่าแล้วมันเป็นจริงด้วยเนี่ยแม่นมากแล้วมันก็มีโควิดต่อมาก็คือการติดเชื้อระหว่างคนสู่คนเห็นหรือยังมันหมายถึงว่าอาเพศเข้าเรือนตัวตนแปลว่าการติดเชื้อระหว่างคนต่อคนทีนี้ อ่ามันคือโรคภัยไข้เจ็บมาพูดง่ายนะครับทีนี้ดาวผมจับดาวตอนนั้นเนี่ยสองพันสิบเก้าดาวราหูในราศีเมถุนครับดาวราหูจะจวตัวเจ้าการเพราะเป็นธาตุลมแพร่กระจายดาวราหูมาจากเรือนลาภะของดวงเมืองดวงโลกลาภะสาชะดูเหมือน เข้าสังคมแล้วได้โชคได้ลาภแต่ทำไมมันไม่ดีอ่ะมันติดเชื้อกระจายทั่วโลกเลยนะครับเพราะลาภะแปลว่าได้ง่าย แปลว่ากระจายง่ายแปลว่าอะไรที่มันง่ายๆหมดเลยครับเออแล้วก็เป็นลักษณะของการที่แบบ พอปากันก็คือติดไงถูกไหมแต่ผมมาคิดใหม่ เออมันมัน advance คำพยากรณ์มากขึ้นมันหมายความว่า ดาวราหูคือเบื้องหลัง ใครที่อยู่ออนไลน์ใครที่สั่ง Delivery ที่ไม่ได้แบบออกสังคมปะกันเห็นๆเนี่ย เห็นไหมครับก็คือได้ลาภคำว่าได้ลาภหมายถึงไม่ติดเชื้อ การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐจริงหรือไม่ต่อให้มีเงินกองท่วมเตียงแต่ว่านอนเป็นผักอยู่บนเตียงเพราะติดเพราะว่าเป็นโรคร้ายแรง คุณถามว่ามันมีประโยชน์ไหมเงินที่เราหามาทั้งหมดใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยการไม่มีโรคเนี่ยเป็นลาภอันประเสริฐต่อให้เหนื่อยหนักทำงานยังไงจนยังไงแต่มันก็มีความสุขได้เพราะการที่ทำงานแล้วได้เงินมามันก็คือความสุขถึงจะจนก็ตามจริงไหมเออดังนั้นเนี่ย จนดีกว่าจะต้องป่วยเป็นผักอยู่บนเตียงนะครับดังนั้นเนี่ยการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐเนี่ยเขาพูดถูกต้องแล้วซึ่งผมก็เห็นด้วยนะครับผมอยากจะบอกเสมอว่าโอ้อย่างเช่นไปฉีดวัคซีนมาแล้วแบบ ไข้ขึ้นนะครับทำอะไรไม่ได้เลยทำงานไม่ได้เลยเออผมบอกว่าผมขอทำงานหนักเป็นสองเท่าดีกว่าที่จะต้องนอนซมอยู่บนเตียง อย่างเงี้ยครับผมจะคิดอย่างนี้เสมอเพราะผมเห็นด้วยว่าการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐเนาะทีนี้มันจะเข้าเรือนมรณะนะต้องระวัง ทีนี้ โควิดเข้าสู่เรือนอ่าขอโทษมฤตยูอาเพศเข้าสู่เรือนพฤษภเนี่ยจะหมายถึงอะไรอันนี้ผมรู้แล้วไม่ต้องไม่ไม่ไม่ ไม่งงละ มฤตยูเข้าสู่เรือนการเงินและโภคทรัพย์ของดวงโลกก็มาพลิกผันเรื่องการเงินคนเป็นหนี้กันกระจายเพราะโควิดเนี่ยมันต่อเนื่องกัน พอมันเข้าสู่ราศีพฤษภปุ๊บเนี่ยการเงินโลกระส่ำระสายครับเศรษฐกิจเนี่ยพัง อืมบอกเลยนะครับมันจะเป็นยุคข้าวยากหมากแพงต้องระวังนะเพราะเนื่องจากว่ามันจะกำลังจะเข้าสู่ยุคธาตุไฟละมันเป็นฮวงจุ้ยมันเป็นทริคอีกทริคหนึ่งที่ผมเรียนมา มันคือณที่เราอัดคลิปอยู่เนี่ยณปีนี้สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยครับเป็นปีธาตุดินธาตุดินแปลว่าสบายแปลว่าง่ายอสังหา เสือนอนกินแต่ต่อไปเป็นธาตุไฟละยุคสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยจะเปลี่ยนละจะกลายเป็นว่าเป็นยุคเผาผลาญ มันหมายถึงกำลังจะรีเซ็ตกับ ทุกอย่างจะเป็นแบบลอยตัวทุกอย่างจะเป็นแฟชั่นทุกอย่างจะเป็นแบบ มาไวไปไว เป็นโลกโลกาภิวัตน์อย่างแท้จริงเป็นโลกแบบเมตาเวิร์สนะครับที่แบบว่าทุกอย่างมันจะดูแบบคือธาตุไฟคือธาตุที่ไม่มีอยู่บนโลกใบนี้เพียงธาตุเดียวเพราะถ้าไม่มีเชื้อเพลิงไฟอยู่ไม่ได้มอด จริงหรือไม่ ยุคอสังหาลอยตัว บ้านเนี่ย ผมอยู่ต่างจังหวัดนะไม่ได้อยู่ติดรถไฟฟ้าอะไรใดๆสามล้านตอนเนี้ยแต่ก่อนล้านเดียวขึ้นเป็นล้านห้าสองล้านสองล้านห้าตอนนี้สามล้านแล้วครับ เร็วมากไม่กี่ปีนะเออไม่ประมาณห้าปีเองอะก็ขึ้นไปถึงสามล้านละดังนั้นเนี่ยอสังหาแพงไม่มีใครจะขายจะซื้อแล้วต่อไปเป็นยุค เช่า อืมไปดูญี่ปุ่นได้เลยครับบ้านร้างกันเป็นพึบเลยเพราะเขาเช่าหมดแล้วเขาไม่ไม่ซื้อแล้วเพราะมันไม่คุ้มนะครับหาเงินมาทั้งชีวิตเพื่อเอาไปสร้างถมกับบ้านเนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ย คือบางคนย้ายงานบ่อยอ่ะก็ย้ายไปเรื่อยเลยครับเนี่ยมันจะเป็นยุคเร่ร่อนแล้วนะเพราะ มันเป็นธาตุไฟอะครับ ธาตุไฟคือการเผาผลาญทุกสรรพสิ่งเพื่อเริ่มต้นใหม่รีเซ็ตใหม่เพราะกำลังอีกยี่สิบปี ยุคหนึ่งมียี่สิบปีฮวงจุ้ยจะขึ้นสู่ยุคหนึ่งเป็นยุคใหม่อย่างแท้จริงเลยเป็นยุคธุรกิจการค้ารุ่งเรืองมากเราให้ถึงอายุให้ถึงนะเราจะได้เห็นการค้ารุ่งเรืองที่สุดใน ในในแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็น ศตวรรษเลยอ่ะอืมนะรอให้ถึงแล้วกันอีกยี่สิบปีนะครับไม่รู้จะอยู่ถึงกันหรือเปล่า หลายคนจะอยู่ถึงหรือเปล่านะครับประมาณนี้ก็แล้วแต่อายุกันเนาะพูดพูดไปพูดมาเนี่ย คือเด็กสมัยนี้อยู่ถึงแน่นอนแต่ว่าคนที่สูงอายุแล้วเนี่ยไม่รู้จะอยู่ถึงกันหรือเปล่าเจนพ่อแม่ผมเนี่ยคงไม่ถึงอ่ะแต่ว่าเจนผมเนี่ยอาจจะถึงอยู่นะครับ ทีนี้คือแล้วแต่คนอายุกันเนาะอืมมันบอกไม่ได้หรอกช่วงนี้ก็โรคภัยไข้เจ็บเยอะเหลือเกินนะคนเสียชีวิตเป็นใบไม้ปลิเลยนะครับก็เอาประมาณนี้ทีนี้เนี่ยโรคระบาดมันก็เลยทำให้แบบล้างโลกเนี่ยครับทุกอย่างมันจะล้างคือถามว่าล้างโลกไหมไม่ไม่ถึงขนาดนั้นแต่หมายความว่ามัน reset ไงทุกอย่างจะเริ่ม burn ออกไปทุกอย่างจะไม่มีตัวตนละนะครับทุกอย่างเนี่ยมันเข้าเรือนเรือนการเงินเนี่ยแปลว่าทองคำจะผันผวน เพชรกับทองเนี่ยจะคนจะไม่สนใจละเพราะมันแพง สามหมื่น แล้วตอนนี้ใครซื้อได้ถูกไหมบาทหนึ่งเนี่ย เออเอาไปขอโทษใช่ใช่บาทหนึ่งบาทหนึ่งเป็นสามหมื่นเนี่ยถามว่าใครจะซื้อได้แล้วครับมันซื้อไม่ได้แล้วเนาะ ก็จะเป็นยุคพวกแบบ DeFi Cryptocurrency อย่างเงี้ยครับคือหมายถึงว่าการใช้ Mobile Banking อ่าจะมานะครับ Delivery อย่างเงี้ยครับพวกออนไลน์เนี่ยมาใช่ไหมครับเนี่ยมันกำลังจะเป็นยุค Metaverse แล้วดังนั้นเนี่ยทุกอย่างจะมาเปลี่ยนตามนี้เนาะโอเคทีนี้เรามาเข้าของคนราศีตุลบ้างที่ผ่านมาย้อนไปนิดนึงอยู่ในเรือนปัตตนิเนี่ย ปัตตนิคืออะไรหุ้นส่วนคู่ครองคู่สัญญาพลิกผันหมดเลย ดูเหมือนสวยเหมือนหล่อดาวมฤตยูในราศีปัตตนิเนี่ย พลิกผันตลอดเวลา คู่ของเราจะพลิกออกไปกี่คนก็พลิกออกไปแปลว่าไม่อดคู่คู่เข้ามาเรื่อยๆแต่ไม่มีใครอยู่กับเราได้เลยทั้งหมด ที่เป็นคู่ครองหุ้นส่วนคือหมายถึงพันธสัญญานะครับดังนั้นเนี่ยจึงกลายเป็นว่าเราเก็บคู่ไม่อยู่แต่ตอนนี้โอเคเจ็ดกรกฎาคมจะดีขึ้นละแต่จงจำไว้ว่าดาวถอยด้วยนะครับเดี๋ยวติดตามได้ในเดือนพฤศจิกายนผมจะทำคลิปดาวถอยอีกครั้งหนึ่งเนาะทีนี้ อ่ามันไม่สมหวังอะเรื่องคู่ดังนั้นเนี่ยต่อไปจะดีละต่อไปดาวมฤตยูเข้าสู่เรือนพฤษภในเรือนมรณะจะเกิดอะไรขึ้น จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตครับตัวผมเนี่ยเคยเจอไปละเจ็ดปีถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นตัวผมก็มีทุกวันนี้ครับ เออมันเป็นตัวเปลี่ยนเปลี่ยนคือมันอยู่ที่ว่าใครดีจะร้ายใครร้ายจะดีเพราะมฤตยูมันแปลกประหลาด มันเป็นอาเพศไง อาเพศตัวนี้มีดีด้วยนะไม่ใช่มีเสียอย่างเดียวพลิกจากจนเป็นรวยแต่พลิกจากรวยเป็นจนได้ด้วยอยู่ที่ว่าเราเจออะไรอยู่จำไว้ว่าใครไม่ดีอ่ะมันจะพลิกให้ดีแต่ใครที่ไม่ดีมันจะพลิก ให้อ่าขอโทษใครไม่ดีจะพลิกให้ดีใครที่ดีจะพลิกร้ายนะครับต้องระวังดังนั้นเนี่ยออกแบบดีๆรัดกุมดีๆนะครับเพราะเนื่องจากว่ามรณะเนี่ยทำให้เราพลิกผันดวงชะตาแบบ มันแปลว่าสูญเสียก็ได้จะมันแปลว่าการเปลี่ยนแปลงที่ไปสู่สิ่งที่ดีก็ได้ อ่า มันต้องแล้วแต่ว่ามันคือทุกภพทุกเรือนทุกดาวทุกอย่างมีข้อดีและข้อเสียหมด ผมจึงบอกว่าอย่าฟังเลยคำพยากรณ์ที่บอกว่าดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหรือหลายร้อยเปอร์เซ็นต์มันไม่มี มันมีดีและมีเสียอยู่เสมออยู่ที่ว่าเราเลือกสิ ในเมื่อมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียเราก็เลือกทำในสิ่งที่เป็นแง่ดีเพราะเรารู้ดวงแล้วถ้าเราไม่รู้ดวงอันนี้แล้วไปแต่ถ้าเรารู้แล้วเราก็ไม่ทำไมไม่ทำเรื่องดีๆล่ะมันจะได้ดีจริงใช่ไหมครับอย่าลืมว่าเหตุกับผลมันต้องมาคู่กันไม่ใช่ว่ามโนเอาว่ามันจะดี อย่างเงี้ยครับเราไม่ทำเหตุรองรับมันไม่ใช่ มันมีผลยังไงมันจะต้องมีเหตุรองรับดังนั้นในเมื่อเรารู้ว่ามันดีหรือมันร้ายเราก็ทำเหตุรองรับสิครับถ้ามันจะร้ายเราก็ทำเหตุผลที่ดีๆเพื่อรองรับให้มันเปลี่ยนเพราะมรณะแปลว่าเปลี่ยนแปลง มันจะมาแหละอันดับหนึ่งโรคภัยไข้เจ็บ ซึ่งเห็นเห็นได้ชัดเลยแต่ผมเนี่ยก็โรคภัยไข้เจ็บมาครับเออแต่ถามว่าร้ายแรงไหมไม่แต่ว่ามันก็มันแล้วแต่ดาวด้วยนะครับที่ตั้งรับอยู่ในนี้ว่ามันจะมีอะไรบ้างเล็งด้วยนะคือพิจิกดังนั้นเนี่ย อืมอย่างตัวผมมีดาวมฤตยูที่เนี่ยแล้วดาว มฤตยูมาเนี่ยเล็งที่เดิมเนี่ยโอ้แรงมากเพราะว่ามีคนราศีตุลเนี่ยเคยเจอหลายคนเล็งกันเนี่ยนะครับมีเดิมอยู่ที่นี่ จรมาที่เนี่ยเล็งกันเนี่ยมันแรงมากครับดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องเตรียมตั้งรับไว้นะครับ มรณะแปลว่าโรคภัยไข้เจ็บส่วนใหญ่และก็หมายถึงมรดกด้วยนะครับหมายถึงอาจจะมีการสูญเสียผู้ใหญ่ญาติผู้ใหญ่ไปแล้วได้มรดกด้วยก็ถือว่าแต่บางคนจำไว้นะบางคนจะได้มรดกต้องไปไฟนะครับก็คือไปเป็นคดีความฟ้องร้องกันก็มีดังนั้นเนี่ยแล้วแต่มันจะเป็นกรณีไหนต้องอยู่ที่ดาวตั้งรับด้วยก็ไปศึกษาเพิ่มเติมกันได้ในรายเดือนเนาะติดตามกันได้นะครับกดคลิปกดกระดิ่งได้ จะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ